Eng Channel สวัสดีค่ะ ศักดินาวิทยาลัย เมื่อไบเบิลตัดสินใจเข้าไปที่โรงพักเพื่อสารภาพความผิดกับตำรวจ บอกว่าเขาเป็นคนฆ่ายามสมนึกตาย เขาเป็นฆาตกร โดยหารู้ไม่ว่าตำรวจคนนี้แอบรับเงินมาจากชนิน เพื่อให้ลูกของตัวเองได้เรียนที่เดียวกับไบเบิลด้วย ตำรวจจึงไม่รับสารภาพของไบเบิล ซ้ำยังติดต่อให้ชนินและศรีตรามารับตัวลูกชายกลับไป ระหว่างที่ตำรวจพาตัวไบเบิลเดินออกมาจากโรงพัก ศศิวิมลก็บุกมายังโรงพัก พร้อมกับชนินและศรีตรา ศศิวิมลที่ต้องการอยากรู้ความจริง จึงพยายามจะถามไบเบิลว่ามาที่โรงพักเพื่อทำอะไรกันแน่ ไบเบิลกำลังจะพูดว่าเขาไม่ยอมรับสารภาพ แต่ศรีตราก็เข้าไปขวางไว้ ไม่ให้ลูกชายพูดออกมาว่าสารภาพเรื่องอะไร และบอกให้ไบเบิลไปรอที่รถก่อน ทำให้ศศิวิมลยิ่งสงสัย จึงพยายามจะคาดคั้นไบเบิลให้ได้ แต่กลับถูกศรีตราและชนินเข้ามาขวางไว้ จนเกิดมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง ชนินตวาดเสียงดังกลับไปว่า อย่ามายุ่งกับลูกกู ต่อให้มีศศิวิมลอีกสิบคน ก็ทำอะไรไม่ได้หรอก ศรีตราจึงทำทีขู่กลับไปด้วยว่า การที่เธอกล้าแข็งข้อกับฉัน เธอรู้ไหมว่าผลตอบแทนมันเจ็บปวดแค่ไหน ศศิวิมลจึงบอกไปว่า ฉันจะบอกให้นะ ฉันจะหาคนผิดมารับโทษให้ได้ ไม่ว่ายังไง ฉันคิดว่าคดีนี้ฉันก็จะชนะ ทำให้ชนินและศรีตรายิ่งไม่พอใจมาก และคิดจะหาทางกำจัดศศิวิมลไปให้ได้ ชนินจึงเข้าไปหาเจ้าสัวโกสินทร์พร้อมกับตำรวจคนนั้นที่ทำคดีเรื่องนี้ เพื่อจะบอกว่าศศิวิมลไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆแน่ นั่นจึงทำให้เจ้าสัวโกสินทร์พานโกรธเคืองขึ้นมา เพราะโทษทอยว่าทำไมถึงปล่อยให้ไบเบิลไปสารภาพผิดแบบนั้น ทำไมไม่ยอมหยุดสร้างปัญหากันสักที ทอยพยายามแก้ตัวว่าเขาไม่รู้เรื่องที่ไบเบิลไปสารภาพผิดกับตำรวจ นั่นยิ่งทำให้เจ้าสัวโกสินทร์ยิ่งโมโหอย่างมาก จึงทำร้ายลูกชายของตัวเอง เพราะกลัวตัวเองจะเดือดร้อนไปด้วย ทอยตกใจไม่คิดว่าพ่อของเขาจะกล้าทำกับเขาได้ถึงเพียงนี้ เมื่อไบเบิลกลับมาถึง ก็พยายามวิ่งหนีชนินเข้าไปในบ้าน ชนินโมโหมาก จึงเข้าไปกระชากตัวลูกชายเอาไว้ ก่อนจะผลักไบเบิลจนกระเด็นออกไป จนศรีตราต้องเข้าไปช่วย และห้ามไม่ให้ชนินทำร้ายลูกชายแบบนี้อีก ชนินทนไม่ไหว จึงตวาดเสียงดังบอกไปว่า รู้ไหมว่าพ่อกับแม่ต้องวุ่นวายแค่ไหน เพื่อปกป้องแก ครอบครัวของเราต้องเดือดร้อนไปด้วยเพราะแกเนี่ย ไบเบิลที่คิดว่าพ่อต่างหากที่เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ และสงสารกันทีมากที่ต้องเป็นแพะรับบาป จึงสวนกลับไปว่าพ่อทำแบบนี้ พ่อคิดว่าครอบครัวอื่นเขาไม่เดือดร้อนหรือไงพ่อ ชนินเดือดจัดจึงคิดจะตบหน้าลูกชาย แต่ศรีตราก็เข้ามาขวางไว้ บอกให้ชนินใจเย็นๆก่อน แล้วศรีตราก็บอกให้ไบเบิลเข้าห้องไป ศรีตราเป็นห่วงความรู้สึกของลูกชายมาก ผิดกับชนินที่โกรธ เพราะลูกชายกำลังสร้างปัญหาให้เขาอีกแล้ว และในคืนนั้น ชนินได้ให้ของบางอย่างกับศรีตรา ซึ่งชนินได้มาจากตำรวจที่ทำคดีนี้ ตำรวจจึงมอบหลักฐานสำคัญมาให้ชนินเพื่อทำลาย แต่ชนินไม่อยากทำลายเอง เพราะกลัวจะเสียมือ ท่านสสผู้ยิ่งใหญ่ เขาจึงมอบโทรศัพท์ของยามสมนึก ให้แก่ศรีตราภรรยาของเขา และบอกให้เอาไปทำลายทิ้งซะ ซึ่งในนั้นมีคลิปหลักฐานที่ชนินขืนใจครูเคส ศรีตรารับโทรศัพท์นั้นมา พร้อมกับคิดที่จะเอามันไปเผาทิ้ง แต่บูมก็เข้ามาเห็นซะก่อน จึงเข้าไปดับไฟ และแอบเอา memory card ของโทรศัพท์มาเก็บไว้ วันต่อมา ทอยกับไบเบิลก็มาเล่นบาสด้วยกัน หวังจะใช้กีฬาคลายเครียด แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ไบเบิลลืมเรื่องร้ายๆไปได้ ต้นโอ๊กที่คอยมาตามรับใช้ทอยอยู่ไม่ห่าง เมื่อเห็นว่าไบเบิลและทอยกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า เขาจึงแอบเข้าไปหยิบชุดกีฬาของไบเบิลขึ้นมาดมด้วยความเสน่หา ซึ่งในตอนนั้นศศิวิมลกับคีก็แอบตามมาจนได้ และได้เห็นเข้าพอดี ศศิวิมลจึงเอาโทรศัพท์ขึ้นมาแอบถ่ายเก็บเอาไว้ และหาจังหวะเข้าไปหาต้นโอ๊ก และพยายามปลอบใจต้นโอ๊กที่กำลังเสียใจบางอย่างอยู่ พร้อมทั้งพยายามโน้มน้าวให้ต้นโอ๊กเผยความจริงออกมา โดยบอกไปว่าไม่ต้องกลัวนะ ไม่ว่ามันจะรวยล้นฟ้าขนาดไหน มันก็ต้องไปรับโทษ ศศิวิมลเข้าไปปาดน้ำตาให้กับต้นโอ๊กเพื่อทำให้เขาไว้วางใจ จนเกือบจะหลุดปากพูดความจริงออกมา แต่จังหวะนั้นศรีตราก็เข้ามาขวางไว้ และเกิดมีปากเสียงกับศศิวิมล ต้นโอ๊กจึงใช้จังหวะนี้เดินหนีออกไป ศศิวิมลจึงต่อว่าศรีตราไปว่า เป็นผอ.ภาษาอะไรอ่ะ ไม่เคยรู้เลยเหรอ ว่าเด็กมีปัญหาเนี่ย ศรีตราพยายามแก้ตัวแทนเด็กของเธอไปว่า ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น และสวนกลับไปว่า เธอเองก็น่าจะรู้ดีนี่ ไม่มีแม่คนไหนที่รักลูกคนอื่นมากไปกว่าลูกของตัวเอง นั่นจึงทำให้ศศิวิมลรู้สึกผิดหวัง ที่อดีตเพื่อนรักหลงผิดแบบนี้ เธอจึงตัดสินใจส่งคลิปของต้นโอ๊กให้ศรีตราและเรียมดู เพื่อตอกย้ำให้รู้ว่าต้นโอ๊กมีความผิดปกติบางอย่างอยู่ แถมยังแอบชอบเพศเดียวกันอีกด้วย เมื่อศศิวิมลสืบลึกลงไป กลับยิ่งพบหลักฐานที่โยงไปหาเด็กสี่คนนั้น คือไบเบิลกับแบมแบม สองพี่น้องทายาทของชนิน ซึ่งเป็นลูกศิษย์และลูกของอดีตเพื่อนรัก อย่างศรีตรา และยังมีทอยลูกชายของเจ้าสัวโกสินทร์ผู้ทรงอิทธิพล เจ้าของโรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง กับต้นโอ๊กลูกเมียเก็บของเจ้าสัว การห้ำหั่นระหว่างศศิวิมลกับศรีตราจึงเริ่มต้นขึ้น ฝ่ายหนึ่งทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกและอำนาจ ในขณะที่อีกฝ่ายต้องทำทุกอย่างเพื่อเปิดโปงกระชากหน้ากากคนร้าย ทำให้ศศิวิมลกับคีต่างต้องช่วยกันหาตัวคนผิดมารับโทษให้ได้ จึงมาขอความช่วยเหลือจากเจนเนตรและเพิร์ส โดยยื่นหลักฐานบางอย่างให้ดูบอกไปว่า น้าสงสัยว่า แบมแบม ไบเบิล ทอย ต้นโอ๊ก อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลุงสมนึก น้าอยากให้เจนกับเพิร์สเนี่ยนะ จับตาสี่คนนี้ให้ดี ซึ่งคีก็ได้คิดวิธีที่จะช่วยสืบหาเบาะแสคนร้ายตัวจริง โดยบอกกับเจนและเพิร์ธไปว่า ถ้าเราได้รู้จักความรู้สึกนึกคิดของสี่คนนั้น เราก็อาจจะได้คำตอบนะว่า ใครกันแน่ที่เป็นคนฆ่าลุงสมนึก เพื่อเป็นข้อมูลให้เจนและเพิร์สไปจับตาดูสี่คนนั้นเอาไว้ เมื่อไบเบิลที่รู้สึกผิด เห็นเจนเนตกำลังนั่งเศร้าเสียใจอยู่เพียงลำพัง เรื่องยามสมนึกพ่อของเธอที่ตายไป เขาจึงแอบเข้ามาหา ทำทีปลอบใจเจน แต่เธอกลับบอกไปว่า คนอย่างกันทีจะเสพยาแล้วก็ฆ่าพ่อของเราจริงๆหรอ ไบเบิลที่ได้ฟังก็กังวลใจ กล้าๆกลัวๆว่าจะพูดความจริงดีไหม จึงได้แต่อ้ำอึ้งบอกไปว่า คือเราเสียใจด้วยนะ เรื่องพ่อของเธอ เราขอโทษที่ช่วยพ่อเธอไว้ไม่ได้ ไบเบิลพูดไปในๆ อยากจะสารภาพความจริงเหลือเกิน แต่ใจก็ไม่กล้า เพราะกลัวว่าทอยกับต้นโอ๊กจะมีความผิดไปด้วย โดยหารู้ไม่ว่าเจนแอบบันทึกเสียงตอนที่ไบเบิลมาคุยกับเธอเอาไว้แล้ว เมื่อทอยรู้ว่าไบเบิลกำลังเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง โดยการคิดจะสารภาพผิดกับเจนเนตร ทำให้ทอยยิ่งไม่พอใจมาก จึงบอกไบเบิลไปว่า มึงสารภาพผิด ก็เท่ากับมึงจะลากกูเข้าคุกไปด้วยปะวะ ไบเบิลจึงเตือนทอยไปว่า กันทีมันเป็นเพื่อนเรานะเว้ย นี่มึงไม่รู้สึกเหี้ยอะไรเลยหรอวะ ที่ปล่อยให้คนที่ไม่ได้ทำผิดมารับโทษแทนพวกเราว่ะ ทอยที่เห็นแก่ตัว เพราะกลัวพ่อจะทำร้ายเขาเหมือนอย่างไอ้ลูกเมียน้อยคนนั้น จึงสวนกลับไปว่า จะไปรู้สึกทำไมวะ คนจนอย่างพวกมัน ก็สมควรไปเข้าคุกอยู่แล้ว ทำให้ไบเบิลไม่พอใจมาก ที่ทอยไม่เคยสำนึกผิด แถมกำลังทำให้เพื่อนคนหนึ่งต้องเดือดร้อน ไบเบิลโกรธทอยเป็นอย่างมาก จึงเดินออกมาระบายด้วยถ้อยคำสบถรุนแรงไปว่า เชี่ย ซึ่งดูเหมือนว่าบูมจะได้รับรู้ข้อมูลบางอย่างที่ไบเบิลกับทอยพยายามปกปิดเอาไว้ รวมถึงอาการป่วยของแบมแบมที่ดูน่าสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับการตายของยามสมนึกเป็นแน่ ทำให้บูมคิดที่จะสืบหาความจริง และช่วยทำให้ทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ถูกต้องให้ได้ ส่วนเพิร์ธก็พยายามติดต่อหาแบมแบม จนในที่สุดเธอก็ได้เจอกับแบมแบมสักที จึงได้ถามถึงวันนั้นว่าทำไมแบมแบมถึงไม่ยอมพูดอะไรกับเธอเลย มีเรื่องไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า ถึงได้เงียบหายไปแบบนี้ เพิร์สเข้าไปจับมือแบมแบมเอาไว้ แบมแบมพยายามจะบอกความจริงกับเพิร์ส แต่แล้วก็มีเสียงฟ้าร้องดังขึ้นมา จนทำให้แบมแบมไม่สามารถพูดความจริงออกมาได้ เพราะมีท่าทีหวาดกลัวอยู่ ทำให้เพิร์สเห็นถึงความผิดปกติบางอย่างของแบมแบม ที่ดูหวาดกลัวกับเสียงฟ้าร้อง จนน่าสงสัย เพราะในคืนเกิดเหตุวันนั้นก็มีฝนตกเหมือนกัน จนกระทั่งถึงวันที่ทุกคนที่เกี่ยวข้อง ต้องมาขึ้นศาลเยาวชน เพื่อให้การต่อศาล โดยมีศศิวิมล ทนายความเป็นผู้ว่าความกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับจำเลย เพื่อจะนำข้อมูลเหล่านั้นมาสืบหาคนร้ายตัวจริงต่อไป แล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตาม หากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ